อ่ะมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ แบงค์ทรัพย์ทรายทอง ส่งรถเกรดเดอร์นะครับเข้ามา สนับสนุน ในเรื่องของเครื่องจักรนะครับ สนับสนุนโดยมูลนิธิที่ กันจอมพลังช่วยสู้และก็ เอฟ ซี ของกันจอมพลังครับ เตรียมตัวลงเทรลเลอร์ครับเสี่ยแบงค์ ขึ้นขับเอง ถนนเส้นนี้ก็อยู่ ที่ระยะทางประมาณแปดกิโลครับ ก็เป็นการสนับสนุนเครื่องจักรแบบเต็มกำลังครับนอกจาก รถเกรดเดอร์ที่เห็นเนี่ย นี่ก็มารอบที่สองครับ ก็มีโยกกลับไป ที่บ่อทรายนะครับไปเกต ถนนหนทางที่บ่อทรายให้กับ ลูกค้านะครับที่มาซื้อทรายของบ่อทรายแบงค์ทรัพย์ทรายทอง ที่บ้านงิ้ว ตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็เสร็จจากฝั่งโน้นก็กลับมา สนับสนุน นะครับเกตถนนหนทางเข้าฐานทัพ ของพี่ๆทหาร อยู่ที่ ชายแดน ไทยกัมพูชานะครับแต่ว่าพิกัดนี้เราก็สงวนเอาไว้ กลับมารอบที่สองครับ สนับสนุนกันเต็มที่นะครับแบงค์ทรัพย์ทรายทองร่วมกับกันจอมพลัง ก็จะมีรถแบ็คโฮ สองคันนะที่อยู่ที่นี่ น้ำมันจะเป็นของ มูลนิธิ นะครับ ส่วน เครื่องจักร ก็ ช่วยกันไปนะครับของแบงค์ ก็มีหัวลากโรเบตเทเลอร์ย้ายพร้อมนะครับ เสี่ยแบงค์ โน่นครับแบคโคอีกคัน ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี เดี๋ยวก็จะย้ายไปเคลียร์ลิง ทำถนนให้กับพี่ทหารอีกหนึ่งจุด จุดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ รถ เกรเดอร์ เส้นนี้เกรดไปแล้วรอบหนึ่ง มาเกรดอีกรอบสองครับ สุดจัดจริงๆเสี่ยแบงค์ แบงค์ทรัพย์ทรายทองชื่อนี้การันตี นี่แหละครับที่มาของคำว่าถนนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง อย่างที่พี่กันบอก ถ้าถนนดีการส่งกำลังเสริมกำลังบำรุงก็รวดเร็ว นี่ครับยางที่ ทุกๆท่าน หลายๆพื้นที่นะครับ บริจาคมา เพื่อทำบังเกอร์ ก็จะถูกลำเลียงออกไปสร้างเรื่อยๆครับ มาอยู่นี่กี่วันแล้วครับเนี่ย ฮะเสี่ยอุ้ย
ไอ้ครับขึ้นมาแต่วันที่เท่าไหร่วะ ผมขึ้นมาวันที่เท่าไหร่วะ ผมขึ้นมาแต่วันที่เท่าไหร่
จักมือแล้วเขามาเลยจักมือแล้วเนี่ย
ครับ อาทิตย์หนึ่ง แม่น
อาทิตย์หนึ่ง มาช่วยชาติอาทิตย์หนึ่งแล้วสุดยอดมาก
มามือแรกก็ถือของเลยแล้วครับ
คือวางสั้น
สร้างแล้วนี่
สร้างยางอ๋อแมนสร้างปลา
ต้นไม้ก่อนก็มาบอก
<laughs>
มาจอดที่นี่
อ่าอ่า โอ้โห จอดก่อนครับ เพราะว่าเสี่ยแบงค์เองนี่ก็มีภารกิจที่จะไปส่งมอบ ถนนอีกจุดหนึ่ง นะครับร่วมกับพี่กันจอมพลังก็เดี๋ยวกลับมาเกตอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้นี่ก็ ทดสอบ เสียงท่อเฉยๆ นี่ก็มีบริการ รถลากจูงรถ เทรลเลอร์นะครับ ในส่วนของเสี่ยแบงค์เอง เรียกใช้บริการได้เลย ขนย้ายเครื่องจักรหนักๆอ่าหรือว่ามีงานถนนมีงานขุดลอกมีงานอะไรก็ตามนะครับ โดยส่วนตัว ก็สามารถเรียกใช้บริการได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะครับศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ หก หก เก้า หก สอง นะครับ ติดต่อเรียกใช้บริการได้เสี่ยแบงค์เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น ย้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ หก หก เก้า หก สอง นี่ครับหน้าตาของเขาก็จะหล่อประมาณนี้ นอกจากหน้าตาหล่อแล้วจิตใจนี่โอ้โห กว้างกว่ามหาสมุทร ใช่ไหมเสี่ยแบงค์
ใจถึงพึ่งได้
อันนี้เราก็จะไปอีกที่หนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บ ค่อยมาเกต เดี๋ยวเสี่ยอุ้ยแค่ดินเสร็จก็ ขึ้นเทรลเลอร์ นะครับย้ายไปต่อ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามเสี่ยแบงค์ไป แบงค์ทรัพย์ทรายทองแบงค์จอมพลัง ในรถแล้วไป เจอกันใหม่ครับ